สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าทักทายเช้าวันจันทร์ที่ 29 ธันวาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้ เช้าวันจันทร์ที่ 29 ธันวาคม ปี 2568 ราคาทองคำเคลื่อนไหวทางเทคนิค โดยทองคำได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง 2 ครั้งในปีหน้า จากการที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐมีแนวโน้มแต่งตั้งประธานธนาคารกลางสหรัฐเฟดคนใหม่ เน้นผ่อนคลายนโยบายการเงินแทนนายเจโรมพาเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐเฟดคนปัจจุบัน ที่จะหมดวาระในช่วงกลางปีหน้า ภาพรวมราคาทองในประเทศสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับตัวขึ้นรวม 2,000 บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง 96.5% เมื่อเทียบสัปดาห์ก่อนหน้า ระหว่างสัปดาห์มีการสร้างระดับต่ำสุดที่บริเวณ 64,900 บาทต่อบาททองคำ สูงสุดที่บริเวณ 66,500 บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง 96.5% เงินบาทแข็งค่ามากในรอบ 4 ปีครึ่ง โดยเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 31.00 ถึง 31.35 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ ภาพรวมทองคำสปอตสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับตัวขึ้นรวม 4.47% เมื่อเทียบสัปดาห์ก่อนหน้า ระหว่างสัปดาห์มีการทุบสถิติสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่อย่างต่อเนื่อง และสร้างระดับสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่ที่บริเวณ 4,549.960 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์ จากแรงหนุนการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ จากการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอย่างน้อย 2 ครั้งในปีหน้า จากสัญญาณเงินเฟ้อที่ชะลอตัวและตลาดแรงงานที่เริ่มอ่อนแอ นอกจากนี้นะคะทองคำได้รับแรงหนุนในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจากความเสี่ยงทางภูมิศาสตร์ที่ขยายวงกว้าง แรงซื้อของธนาคารกลางต่างๆ และกระแสเงินไหลเข้าสู่ ETF ทองคำ แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 4,514 ดอลลาร์ 4,503 ดอลลาร์ 4,493 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 4,484 ดอลลาร์ 4,475 ดอลลาร์ 4,467 ดอลลาร์ และ 4,458 ดอลลาร์ตามลำดับ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 4,539 ดอลลาร์ 4,549 ดอลลาร์ 4,563 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 4,574 ดอลลาร์ 4,585 ดอลลาร์ 4,594 ดอลลาร์ และ 4,603 ดอลลาร์ตามลำดับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ 29 ธันวาคม ปี 2568 อันนี้ราคาของวันเสาร์นะคะ แล้วก็เป็นราคาของวันอาทิตย์ แล้วก็เป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันจันทร์นี้ด้วยนะคะ ทองคำแท่ง 96.5% ซื้อ 66,400 บาท ขาย 66,500 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% ซื้อ 65,066 บาท 72 สตางค์ ขาย 67,300 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำซึ่งเป็นราคาของวันเสาร์และก็เป็นราคาของวันอาทิตย์ และก็เป็นราคาก่อนที่เปิดตลาดของเช้าวันจันทร์นี้ด้วยนะคะ แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินจะมาอัปเดตให้ชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการตามรับชมแล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ